สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ TE37 ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับเป็นตัว TE37 SL สเปครถเก๋งนะครับที่เราเห็นด้านหลังคือสเปครถเก๋งนะครับเป็นก้านยกนะครับขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 35 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมดีกว่าว่าตัวล้อมีอะไรน่าสนใจบ้างไป มาชมกันที่ตัวล้อ TE37 สเปค TE37 SL นะครับตัวนี้เป็นสเปค ขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 35 งาน Yusta นะ สเปคนี้ไม่ล้นนะครับใส่กับรถเก๋งได้ทุกรุ่นเลยนะครับกับ5รู114นะครับ ก้านยกนิดๆนะครับ TE37 SL นะครับจะเรียก SL ก็ได้นะครับ แต่ก้านเหมือนซาก้ามากเลยนะครับ TE37 Saga ก็เรียกได้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Yusta นะครับผม ก้านยกนิดๆสีน้ำตาลไหมนะครับ ทั้งก้านและขอบเป็นสีเดียวกันนะครับเป็นสีน้ำตาลไหม ยิงทรายทั้งใบเลยนะครับ ใส่กับรถ แปลงดุม5รูได้นะครับที่เป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับที่ไม่อยากให้ล้อล้น หรือจะเป็นวีโก้แล้วก็รีโวที่เป็นตัวไม่มีโป่งก็ใส่ได้ล้อจะไม่ล้นนะครับ สวยมากๆนะครับตัวนี้กับราคาที่จับต้องได้และน่าสนใจกับราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ ราคานี้คือ 14,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ล้อพร้อมยางเริ่มต้นนะครับ 22,500 บาทเท่านั้นนะครับกับสเปครถเก๋งนะครับ ล้อสวยมากตัวจริงคือโคตรสวยนะครับ งานนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับกับแบรนด์ Yusta นะครับ มีประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ10 ปีนะครับแล้วก็ประกันสี1 ปีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้อกันต่อใกล้ๆดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับไป มาต่อที่ตัวล้อนะครับตัวล้อจะมีฝากลางให้นะครับ แล้วก็สเปครูจะเป็น5รู114นะครับผมเหมาะกับรถเก๋งทุกรุ่นนะครับแล้วก็ Revo Vigo อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ CRV HRV นะครับ ตัวนี้จะมีปั๊มโลโก้เลยนะครับหยอดแดงนะครับแล้วก็มีปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปั๊มตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผม สีจะเป็นสีน้ำตาลไหม้ยิงทรายทั้งใบนะครับทั้งตัวก้านและตัวขอบจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ มีมิติที่ปั๊มตรงนี้เป็นคิ้วสเต็ป2ชั้นนะครับ ตรงนี้สเต็ปคิ้วมี2ชั้นนะครับสีจะเป็นสีเดียวกับก้านด้วยนะครับ ตัวล้อจะเป็นสเปคก้านยกนิดนึงนะครับนี่นะครับเป็นสเต็ปก้านยกนะครับ สวย หายากนิดนึงนะครับล้อตัวนี้หายากนิดนึงนะ ราคาณตอนนี้ 14,500 นะครับย้ำนะครับเพราะว่าราคาจริงจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 15,500 นะครับตอนนี้ผมแค่โปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับกับสเปค รถเก๋งนะครับใส่ได้ไม่ล้นนะครับลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับมีเบอร์ด้านบนขวามือให้ติดต่อได้เลยโดยตรงกับผมเลยนะครับ ร้านอยู่หน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีก่อนขึ้นสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับถ้ามาจากถนนราชพฤกษ์เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับกับตัวล้อนี้นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือ 094 540 9999 ฝากร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ